การนำเอาเศษถ่านมาผสมดินปลูกต้นไม้นะครับเราจะนำไปก่อไฟหรือหุงไฟก็ยากเมื่อนำมาผสมดินทำให้ดินมีรูอากาศเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินทำให้ต้นไม้หรือว่าต้นพืชของเรามีการเจริญเติบโตได้ดีสำหรับวิธีทำนะครับเราก็เทดินลงในภาชนะผสมครับ2ส่วนเศษถ่าน1ส่วนจากนั้นคลุกเคล้าหรือว่าผสมใส่ดินเข้าไปในก้นกระถางก่อนนะครับพยายามอย่าให้ตุ้มกระถางแตกนะครับอาจจะกระทบกับรากทำให้รากขาดเติมดินให้เต็มกระถางเดิมนะครับมันเล็กเราต้องการที่จะขยายกระถางเพื่อให้โป๊ยเซียนของเรามีการเจริญเติบโตขึ้นไปอีกนะครับเราจึงนำมาเปลี่ยนกระถางโดยใช้ดินที่เรานำเอาเศษถ่านมาผสมนะครับเปลี่ยนกระถางเสร็จแล้วนะครับเราก็การรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับการใส่เศษถ่านนี้นะครับก็จะช่วยประหยัดน้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือถ่านสามารถดูดซับความชุ่มชื้นไว้ให้กับดินได้ทำให้เรานะครับไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับช่วยให้ดินมีความร่วนซุยเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ทำให้ต้นไม้ของเรามีการเจริญเติบโตได้ดีช่วยลดต้นทุนในการที่จะซื้อดินมาปลูกต้นไม้สามารถปลูกต้นไม้หรือว่าไม้ดอกไม้ประดับได้หลายชนิดสำหรับการนำเศษถ่านมาปลูกต้นไม้เทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการนำเศษถ่านมาปลูกต้นไม้ในกระถางครับเนื่องจากเศษถ่านครับเป็นเศษที่เกือบที่จะละเอียดเราจะนำไปก่อไฟหรือหุงไฟก็ยากเศษถ่านเป็นวัสดุอินทรีย์ย่อยสลายได้ยากเศษถ่านตัวนี้เมื่อนำมาผสมดินทำให้ดินมีรูอากาศเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินอีกครั้งนะครับเศษถ่านเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์การนำเศษถ่านมาผสมดินก็จะทำให้ต้นไม้หรือว่าต้นพืชของเราที่เราทำการปลูกไปแล้วมีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับก็มีเศษถ่าน1ส่วนดิน2ส่วนแล้วก็กระถางต้นพันธุ์ที่เราจะทำการเปลี่ยนกระถางหรือว่าปลูกใหม่สุดท้ายก็เป็นภาชนะสำหรับผสมดินสำหรับดินที่เราจะนำมาผสมกับถ่านนะครับอาจจะเป็นดินที่เราทำการหมักไว้แล้วหรือว่าดินที่เราได้จากการซื้อมาจากร้านขายวัสดุปลูกหรือเป็นดินร่วนผสมกับปุ๋ยคอกนะครับ สำหรับวิธีทำนะครับเราก็ทำการเทดินลงในภาชนะผสมครับ2ส่วนดินของเราในวันนี้นะครับเป็นดินที่เราทำการหมักไว้แล้วนะครับตามด้วยเศษถ่าน1ส่วนจากนั้นเราก็ทำการคลุกเคล้าหรือว่าผสม หลังจากที่เราทำการผสมดินกับเศษถ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะทำการนำต้นไม้มาเปลี่ยนในกระถางเราก็ใส่ดินเข้าไปในก้นกระถางก่อนนะครับจากนั้นเราก็นำเอาต้นไม้ที่เราจะนำมาเปลี่ยนกระถางนะครับซึ่งต้นไม้ที่เราจะนำมาเปลี่ยนกระถางก็ควรที่จะเล็กกว่ากระถางที่จะนำมาเปลี่ยนข้อควรระวังนะครับพยายามอย่าให้ตุ้มกระถางแตกนะครับอาจจะกระทบกับรากทำให้รากขาดหรือว่าทำให้ต้นไม้ที่เรานำมาเปลี่ยนเหี่ยวได้นะครับจากนั้นนะครับเราก็เติมดินนะครับให้เต็มกระถางนะครับ ครับนี่ก็เป็นต้นโป๊ยเซียนกระถางเดิมนะครับมันเล็กเราต้องการที่จะขยายกระถางเพื่อให้โป๊ยเซียนของเรามีการเจริญเติบโตขึ้นไปอีกนะครับเราจึงนำมาเปลี่ยนกระถางโดยใช้ดินที่เรานำเอาเศษถ่านมาผสมนะครับสำหรับต้นนี้นะครับก็จะเป็นบอนสีครับเราจะทำการขยายใหม่เนื่องจากมันแน่นจนเกินไปนะครับเราจะทำการขยายใหม่ก็จะใช้ดินตัวนี้นะครับดินเศษถ่านผสมกับดินนะครับให้ท่วมปากกระถางจากนั้นนะครับเราก็ทำการย้ายต้นพันธุ์หรือว่าแยกเสร็จแล้วเราก็ขุดลงไปให้พอท่วมโคนตรงนี้นะครับจากนั้นก็นำต้นบอนสีของเราปลูกลงไปนะครับบีบให้แน่นนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราทำการปลูกและเปลี่ยนกระถางเสร็จแล้วนะครับเราก็การรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ การดูแลรักษาก็ทำการรดน้ำให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้ที่เราทำการปลูกใหม่สำหรับการให้น้ำเราก็สังเกตดูว่าดินของเรามีความแห้งอยู่หรือไม่ถ้ามีความแห้งเราก็ทำการรดน้ำลงไปได้การใส่เศษถ่านนี้นะครับก็จะช่วยประหยัดน้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือถ่านสามารถดูดซับความชุ่มชื้นไว้ให้กับดินได้ทำให้เรานะครับไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับหรือถ้าดินเกิดการยุบตัวลงไปเราก็สามารถผสมดินแล้วก็นำมาใส่ได้อีกนะครับ สำหรับดินสูตรนี้นะครับเหมาะที่สุดก็คือไม้กระถางไม้ดอกไม้ประดับอย่างเช่นโป๊ยเซียนพวกอโกเนมาบอนสีพวกไม้ประดับต่างๆนะครับที่ให้ความสวยงามหรือไม้ประดับที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเราก็สามารถนำดินสูตรนี้ไปปลูกได้เช่นกันนะครับอย่างเช่นพวกจันผาไทรเกาหลีพวกต้นโมกหอมต้นดอกพุธอย่างนี้ครับสามารถเอาดินสูตรนี้ไปปลูกได้ครับหรือว่าต้นไม้เราใหญ่ขึ้นเราก็สามารถเปลี่ยนให้กระถางใหญ่ขึ้นได้นะครับโดยเอาดินสูตรเดิมนี่แหละครับมาทำการปลูกหรือถ้าดินเสื่อมสภาพเราก็สามารถนำถ่านมาผสมดินแล้วก็ทำการปลูกใหม่ได้ครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับการนำเอาเศษถ่านมาผสมดินปลูกต้นไม้นะครับเป็นวิธีการที่ทำได้ง่ายเศษถ่านนะครับมีประโยชน์ในเรื่องการรักษาความชุ่มชื้นให้กับดินช่วยให้ดินมีความร่วนซุยเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์เมื่อเรานำมาทำการผสมกับดินแล้วปลูกต้นไม้ทำให้ต้นไม้ของเรามีการเจริญเติบโตได้ดีเป็นการนำเอาเศษวัสดุเหลือใช้ภายในครัวเรือนนะครับนำมาทำให้เกิดประโยชน์ซึ่งเศษถ่านก็ไม่ใช่วัตถุที่มีความอันตรายเป็นวัสดุอินทรีย์ที่ปลอดภัยการทำในลักษณะนี้ช่วยลดต้นทุนในการที่จะซื้อดินมาปลูกต้นไม้ดินสูตรนี้นะครับก็สามารถปลูกต้นไม้ได้หลายชนิดการนำเศษถ่านครับมาผสมดินปลูกต้นไม้ในสูตรนี้นะครับสามารถปลูกต้นไม้หรือว่าไม้ดอกไม้ประดับได้หลายชนิดสำหรับการนำเศษถ่านมาปลูกต้นไม้เทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ